ด้อมส้มเขาบอกว่าสนับสนุนให้คุณพิทวยสนับสนุนนะให้เรียกคุณพิทวยว่าเป็นนายกของประชาชน มันทำอะไรฮะ ทุกวันนี้พี่ทวยเขาทำอะไรครับเขาทำอะไรครับนอกจากเอาแต่พูดดีแต่ปากทำอะไรบ้างฮะนะฮะ นะฮะเพราะว่าด้อมส้มเขาไม่สนใจผลลัพธ์ครับเขาสนใจภาพลักษณ์นะฮะภาพลักษณ์คือส่วนสำคัญนะครับเพราะนั้นด้อมส้มไม่จำเป็นต้องมีผลงานครับแต่ขอให้สร้างภาพลักษณ์ดีไว้ก่อนแต่ทุกวันนี้นะฮะภาพลักษณ์มันก็ไม่สนแล้วครับทุกวันนี้ภาพลักษณ์มันไม่สนแล้วไม่ว่าจะ มีข่าวนะฮะหนีทหารนะฮะมีข่าวเรื่องของการชวนขึ้นคอนโดมีข่าวอะไรต่างๆมันไม่สนใจแล้วฮะตอนนี้ตรรกะมันไปหมดแล้วครับ อ่ะนะครับก็ <coughs> เข้าเรื่องสำคัญสำคัญที่เราต้องมาพูดกันนะครับวันนี้ก็จะมีเรื่องของ บิ๊กข้าวต้มนะฮะบิ๊กข้าวต้มกับบิ๊กต่อนะฮะแล้วก็เรื่องของกกต.นะฮะที่ ยื่นเรื่องไปในการที่ให้ศาลรัฐธรรมนูญนะฮะในการรับเรื่องคำร้องต่างๆในการยุบพรรคต่างๆนะครับก็อย่างที่ผมเคยพูดไปนะฮะคือเวลาเรามองการเมืองเนี่ยนะครับให้เรามองโครงสร้างนะฮะว่าอะไรที่มันคุมการเมืองอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่มองการเมืองจะมองการเมืองเป็นการเมืองนะฮะแต่ถ้าเรามองพี่อ้อมขอบคุณครับผมถ้าเรามองการเมืองโดยการที่รู้ว่าอะไรที่คุมการเมืองอยู่เราจะเห็นการขับเคลื่อนตรงนั้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเองผมถึงบอกว่าทำไมเราต้องถึงเข้าใจเรื่องเศรษฐศาสตร์เข้าใจเรื่องของระบบของการเงิน เพราะว่าทหาร ไม่ได้ตั้งโจทย์ว่าทำยังไง ให้พรรคก้าวไกลไม่ชนะ นะฮะแต่เขาตั้งโจทย์ว่าจะควบคุมทุกพรรคการเมืองที่อยู่ในประเทศไทยนี้ยังไง ดังนั้น นะฮะหลังจากการปฏิวัติเข้ามาเนี่ยนะครับก็ได้มีการเปลี่ยนโครงสร้างทางด้านกฎหมายนะฮะเรียกว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เพราะฉะนั้นก็จะมีด้อมส้มบางคนที่บอกว่ารัฐธรรมนูญปี 40 ดีที่สุดแล้ว คำถามคือไอ้คำว่าดีของมึงเนี่ยมึงวัดด้วยอะไร นะฮะไอ้คำว่าดีกับไม่ดีมึงวัดด้วยอะไรแต่สลิ่มเนี่ยเขาวัดโดยผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น รัฐประหารดีหรือไม่ดีเนี่ยวัดด้วยอะไร วัดด้วยผลลัพธ์ของการรัฐประหารไปแล้วว่ามันมีอะไรดีขึ้นมาหรือเปล่า นะฮะ ถ้ามึงจะคุยเรื่องของคำว่าดีไม่ดีมึงวัดที่อะไร มึงวัดที่ความรู้สึกมึงวัดที่จินตนาการหรือมึงวัดที่ผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นเองการบอกว่า รัฐประหารมันจะดีไม่ดีก็ต้องวัดที่ผลจากการทำไปแล้วว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างถ้ามันทำไปแล้วแล้วมันไม่มีหาอะไรเปลี่ยนแปลงเลยมึงค่อยบอกว่ามันไม่ดี นะฮะรัฐธรรมนูญปี 60 กับรัฐธรรมนูญปี 40 มึงบอกว่ารัฐธรรมนูญปี 40 ดีที่สุดแต่ ที่ผ่านมามันไม่เคยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเท่า เกิดรัฐธรรมนูญปี 60 ขึ้นมาเลย เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างถนนเพิ่มขึ้นไหมสวัสดีพี่ฮารุด้วยนะครับผมนะฮะ ถนนเพิ่มขึ้น 200% จริงไหมประเทศไทยมีถนนเพิ่มขึ้น 700,000 กว่ากิโลซึ่งมากที่สุดในอาเซียนจริงไหมถ้าไม่จริงต่างชาติไปเอาข้อมูลมาจากไหนมาจัดลำดับ มึงบอกไม่ใช่ผลงานลุงตู่อีกเพราะอะไรเพราะลุงตู่ไม่ได้ลงไปผสมปูนเอง ผมเห็นคลิปพี่ฟ้าคามสวัสดีพี่ฟ้าคามนะผมเห็นคลิปพี่ฟ้าคามเถียงกับด้อมส้มเรื่องของระบบสาธารณสุขที่เกิดโควิดนะฮะผมนั่งฟังแล้วผมก็นั่งขำไปนะฮะ ที่สุดแล้วพอมันตันมันเถียงไม่ได้มันก็บอกว่าไม่ใช่ผลงานลุงตู่เป็นผลงานของกระทรวงสาธารณสุขแล้วกูถามว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยใครคุมใครดูแลใครบริหารทำไมลุงตู่ต้องไปนั่งฉีดยาเองหรือไงลุงตู่ต้องไปนั่งผสมวัคซีนเองหรือไง ลุงตู่ต้องไปนั่งวัดไข้คนเองหรือไงมันถึงจะต้องเป็นผลงานลุงตู่อะทุกอย่างมันคือทีมในรัฐบาลนั้น นะฮะถ้าลุงตู่แม่งต้องทำคนเดียวทุกอย่างแล้วจะมีกระทรวงต่างๆไว้ทำพ่องอะไร ถ้าคนคนหนึ่งแม่งต้องทำทุกอย่างแล้วเขาก็จ่ายอำนาจไปเพื่ออะไร นะฮะถนนหนทางที่มันไม่ดีมึงโทษ112แล้วจะมีผู้ว่าไว้ทำหอกอะไร แล้วจะมีเทศกิจเทศบาลอบจไว้ทำหอกอะไรโครงการต่างๆที่ออกไปเขาออกไปให้มึงดูแลต่อสานต่อแต่พอมึงไม่ดูแลโครงการมันไปต่อไม่ได้มึงก็บอกว่าโครงการรัฐแบบนี้ใช้ไม่ได้ ทั้งที่มึงก็ไม่เคยรักษาไว้เลย ไม่เคยดูแลเลยมัวแต่มานั่งด้อยค่ามัวแต่มานั่งโทษกันโยนความผิดให้คนอื่นมึงรับชอบอย่างเดียวแต่มึงไม่เคยรับผิดเลยนะฮะนี่คือสิ่งที่เป็นสันดานนักการเมือง นะฮะ มึงไปดูดิตอนเขาอภิปรายเนี่ยขนาดไอ้เรือกอะประท้วงไงเห็นไหม ท่านประธานครับผมขอประท้วงครับลุงตู่บอกเลยว่าผมขอโทษผมขอโทษผมเขายังขอโทษนะ ผมถึงบอกว่าเขาให้เกียรติทุกคนนะครับเขาให้เกียรติทุกคน เขาพยายามตอบในบริบทพยายามไม่พาดพิงใครตอบในบริบทของตัวเองตอบในบริบทที่มึงถามว่างบประมาณ2ล้านล้านเนี่ยเอาไปทำอะไรเขาก็บอกว่า2ล้านล้านเอาไปทำอะไรอะนะฮะเอาไปสร้างโครงสร้าง infrastructure ไหมก่อเกิดรายได้ไหมเป็นหนี้หนี้ดีหนี้เสีย นะฮะเป็นหนี้คุณก็ต้องไปดูว่าซุกหนี้เนี่ยหนี้ที่ซุกเนี่ยมันมาจากไหน มันมาจากยุคที่แล้ว2ยุคที่แล้ว3ยุคที่แล้วแล้วมึงก็เอามารวมกัน กับหนี้ปัจจุบันและหนี้ปัจจุบันเอาไปทำอะไรบ้างนะครับพี่มี่ขอบคุณครับผมนะฮะหนี้ปัจจุบันเอาไปทำอะไรบ้างอะนะฮะหนี้ดีคือหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้หนี้ที่ไม่ดีคือหนี้ที่มันไม่ก่อให้เกิดรายได้ ยกตัวอย่างเช่นมึงไปผ่อนโทรศัพท์ iPhone แต่มึงไม่เคยใช้โทรศัพท์นั้นให้มันเพิ่มมูลค่าหรือสร้างรายได้ได้เลยอันเนี้ยหนี้ไม่ดีมึงไปซื้อวิตตอง แล้ววิตตองนั้นมึงเอาไปอวดเพื่อน นะฮะแล้วมึงไม่ก่อให้เกิดรายได้เนี่ยคือหนี้ไม่ดีแต่หนี้ที่ดีคืออะไรคือเอาไปสร้าง asset เพื่อให้เป็น cash machine หรือเครื่องทำเงินเช่น EEC แล้วมันทำเงินยังไง ก็นี่ไงรัฐเก็บภาษีจากนิติบุคคลจากคนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนจากบริษัทต่างชาติที่เข้ามาลงทุนนิติบุคคลเขาเก็บถึง 35% ของรายได้ นั่นหมายความว่าถ้าเขามาลงทุน 1,000 ล้านคุณก็คิดดู 35% ของ 1,000 ล้านเนี่ยเท่าไหร่ สมมุติว่าบริษัทนั้นเข้ามาลงทุนแล้วเขาได้กำไร1,000 ล้านอ่ะเขาได้กำไร100 ล้านเท่ากับรัฐเก็บภาษีได้เท่าไหร่ได้35 ล้านแต่ไซส์มัน100 ล้านไหมล่ะ ไซส์มันเป็นหมื่นล้านไซส์มันเป็นแสนล้านคุณก็บวก 35% ที่รัฐเก็บภาษียังไม่รวมของการที่ได้รับการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นอีกประชาชนได้โอกาสในการทำงานใน EEC เพิ่มมากขึ้นไหม นะฮะแล้ว EEC มันคือตอบโจทย์เรื่องอะไรมันคือการตอบโจทย์เรื่องที่พรรคก้าวไกลมึงเรียกร้องคือเรื่องอะไรคือเรื่องของการกระจายความเจริญไม่ใช่กระจุกอยู่ที่กรุงเทพ นะครับ เพราะนั้นถ้ามันเกิดทุกภาคเนี่ยเด็กนักเรียนก็ไม่ต้องมาออกันที่กรุงเทพ ไม่ต้องขนสัมภาระมาทำงานที่กรุงเทพ มันก็สามารถไปทำงานที่เชียงใหม่หรือเขตพัฒนาเศรษฐกิจนั้นๆใกล้ๆเคียงได้เลยไปเชียงใหม่ไปภาคเหนือก็ไป NEC ไปภาคตะวันออกก็ไป EEC ไปภาคตะวันตกก็เป็น ECED อะไรจำไม่ได้ละเยอะไปหมดนะฮะแล้วก็ภาคใต้ก็คือ SEC นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับแล้วมันจะช่วยยกระดับความเหลื่อมล้ำเพราะอะไรเพราะเขตเศรษฐกิจพิเศษมันมีแต่ future skill future skill ที่เขารองรับอยู่เช่น บุคลากรเกี่ยวกับด้าน AI บุคลากรเกี่ยวกับ Big Data บุคลากรเกี่ยวกับสายรถไฟฟ้าความเร็วสูงบุคลากรเกี่ยวกับ Innovation ใหม่พลังงานสะอาดธุรกิจการบินธุรกิจอวกาศ สิ่งเหล่านี้มันเพิ่มพูนรายได้ต่อหัวได้มากแค่ไหนคุณไปดูเอา แล้วมันจะลดความเหลื่อมล้ำได้ไหมลดความเหลื่อมล้ำได้ แล้วประชาชนคุณจะต้องเตรียมตัวไงมึงเพิ่มศักยภาพมึงสิ มึงไปเรียนรู้ว่าทักษะแบบนั้นน่ะเขาต้องการ skill แบบไหนมึงก็เอาเวลาไปเรียนตรงนั้นไง นะครับขอบคุณพี่ซาก้ามากๆครับผม มึงมัวแต่มานั่งด้อยค่าว่าประเทศไทยแม่งยังไม่พัฒนาอะไรมึงมัวแต่เดินไปตลาดแล้วก็บอกว่าคนนี้ยังจนอยู่เลยคนนั้นยังจนอยู่เลยแล้วมึงก็ไปถามเขาแล้วมึงก็บอกว่าถ้าเลือกผมมาผมไม่ปล่อยให้พี่จนหรอก มึงก็พูดได้หมดแหละ ประเทศไทยเนี่ยทำไมผมถึงต้องเน้นย้ำให้ประชาชนทุกคนเนี่ยหันมาเพิ่มศักยภาพตัวเองหันมาเลิกเป็นภาระให้กับประเทศชาติเพราะอะไรเพราะการที่มึงเพิ่มศักยภาพขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมึงจะได้ช่วยเหลือคนที่เขาด้อยโอกาสที่รัฐจะมองไม่เห็น มึงไม่ใช่ว่ารัฐไม่สามารถช่วยคนทุกคนให้แม่งรวยขึ้นได้เว้ย มันไม่มีประเทศไหนที่มันสามารถทำให้คนทุกคนในประเทศ 100% แม่งรวยเท่ากันหมดได้ เข้าใจใช่ไหมถามว่าประชาชนอเมริกันน่ะที่เป็น homeless กับบิลเกตอ่ะมันเหลื่อมล้ำไหมล่ะ gap มันห่างกันมากไหมล่ะ ดีไม่ดีมันห่างกว่ามากกว่าประเทศไทยอีก เพราะไซส์บริษัทมันใหญ่ นะฮะ ทำไม คนอเมริกันถึงเป็น homeless เยอะแต่ทำไมคนจีนถึงได้ไปทำงานในซิลิคอนวัลเลย์เยอะ เพราะคนจีนเขาขยัน คนจีนเขาทุ่มเทเขาพยายาม เขาไปอยู่ที่ไหนเขาก็รวยเขาไปอยู่เมืองไทยหอบเสื่อผืนหมอนใบเขาก็รวยได้เพราะเขาอดทนขยันอดออมประหยัดและต่อยอดเงินเก่งทำมาค้าขายเขาไปอยู่ซิลิคอนวัลเลย์เขาก็ตั้งใจทำงานด้วยได้แต่แล้วเขาก็เอาความรู้มาพัฒนาบ้านเขา คนไทยไปทำงานซิลิคอนวัลเลย์กลับมาปุ๊บทำไงกลับมาปุ๊บแม่ง ด้อยค่าบ้านตัวเอง สวัสดีครับพี่เมเม่ด้วยนะครับสวัสดีนะครับผมนะฮะ คุณเห็นไหมล่ะว่าในซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยคนจีนกี่คน มีคนอเมริกากี่คนเพราะอะไรเพราะคนอเมริกาเองมันก็ไม่เคยพัฒนาตัวเอง แล้วมันก็โดนหลอกเรื่อง American Dream สุดท้าย เป็น homeless ตกงานกันเยอะแยะจนทำให้อเมริกาต้องนำเข้าแรงงาน นะฮะจากประเทศจีนบ้านเราก็เหมือนกันนำเข้าแรงงานจากประเทศพม่าเพราะอะไรเพราะพม่าแม่งอดทน มันสู้งาน มันไม่เกี่ยง แล้วมันก็เก็บหอมรอมริบ พัฒนาต่อยอดจนเป็นเจ้าของแผงผัก บางคนแม่งส่งเงินไปเลี้ยงครอบครัวจนรวยบางคนแม่งมีธุรกิจต่างๆซื้อคอนโดต่างๆในประเทศไทยได้แล้ว ในขณะที่คนไทยทำอะไรเรียกร้องเสรีภาพ จะแก้112รอของแดกแจกของฟรี รอรัฐสวัสดิการ รอนายกในดวงใจ ทั้งที่ประเทศไทยแม่งไปถึงไหนแล้ว ผมเคยบอกแล้วว่าต่อให้ประเทศไทยแม่งเจริญไปแค่ไหนก็แล้วแต่ถ้าคนไทยแม่งไม่เห็นคนไทยแม่งไม่พัฒนาตามหรือไม่เรียนรู้ตามสรุปแล้วมึงจะเจริญไปเพื่ออะไรอ่ะ นะฮะถึงบอกไงว่าคนโง่มันเยอะกระบวนการของประชาธิปไตยที่มันทำให้ประเทศล่มจมคือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คนโง่หรือคนไร้ศักยภาพมันเยอะกว่าคนฉลาดเมื่อนั้นคือเสียงข้างมากมันไปทางคนโง่หมด ประชาธิปไตยคือสิ่งที่มันหลอก ทุกประเทศทั่วโลกให้เดินตามแล้วก็พูดให้มันสวยหรูว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันแต่ในขณะเดียวกันค่าเงินกูกับค่าเงินมึงก็ไม่เคยเท่ากันสักทีนึง แต่ในขณะเดียวกันน่ะ1 ดอลลาร์เท่ากับ1 บาทหรือยัง นะฮะ ถ้า1 ดอลลาร์เท่ากับ1 บาทได้เมื่อไหร่มึงค่อยมาอ้างว่าเท่าเทียมกัน นะครับ ไม่ต้องอะไรมากอ่ะไอ้เจียมอ่ะ ที่มันอยู่ต่างประเทศอ่ะมันบอกว่า คนเท่ากันอ่ะกูถามนิดนึงนะถ้ามึงเดินอยู่แล้วมีเด็กรุ่นลูกมึงอ่ะเดินมาบอกว่าไอ้เจียมไปไหนมาวะมึงคิดยังไง พี่ฝรั่งขอบคุณครับผมมึงชอบไหมเด็กอย่างเงี้ยมึงก็ไม่ชอบมึงก็อยากให้เด็กเคารพมึงใช่ไหมล่ะ คนไทยเจอหน้ากันยกมือไหว้กันสวัสดีกัน แต่ในขณะเดียวกันพอมึงเจอคนที่ภูมิสูงกว่ามึงกลับไม่เคารพ มึงกลับบอกให้เท่าเทียมกันแต่พอมึงเจอภูมิที่ต่ำกว่ามึงบอกว่าทำไมไม่มีสัมมาคารวะโถไอ้ควาย นี่ไง เพราะนั้นนะถ้ามึงจะพูดว่าสิทธิเท่าเทียมกันใช้ทรัพยากรในโลกใบนี้เท่าเทียมกันเท่ามันไม่มีหรอกนะครับมันเป็นโลกในอุดมคติของด้อมส้ม ที่มันวาดฝันเอาไว้ที่มันอยากจะละเมิด ที่มันไม่มีศักยภาพสู้คนที่เขาประสบความสำเร็จได้มันก็เลยมักง่ายอยากจะดึงเขาลงมาต่ำ อยากจะให้เขาเอาสมบัติในบ้านเขามาแจก นะฮะเรียกว่าลัทธิอะไรสักอย่างเนี่ยขอไอ้สสแก้ว มาร์กซิสใช่ไหมถ้ามึงรักถือลัทธิมาร์กซิสมากๆมึงก็ไปขนของในบ้านมึงมาแจกคนนอกบ้านก่อน ถ้ามึงบอกว่าประชาธิปไตยคือสิทธิเท่าเทียมกันทุกคนน่ะรบกวนช่วยทำบริษัทไทยซับมิตให้มีเงินเดือนเท่ากันทุกตำแหน่งได้ไหมครับ แล้วเวลามึงประชุมผู้บริหารเนี่ยมึงไม่ต้องประชุมผู้บริหารมึงประชุมพร้อมกันทั้งบริษัทเราให้ประชาชนลงประชามติในการกำหนดทิศทางบริษัทมึงเอาไหมมึงกล้าไหมที่ให้ประชาชนนักพนักงานเงินเดือนในบริษัทมึงอ่ะกำหนดทิศทางในบริษัทมึงกล้าไหมล่ะ มึงก็ไม่กล้าหรอกเพราะมึงรู้ว่าพนักงานมันโง่กว่ามึง เพราะถ้าพนักงานมันเก่งกว่ามึงเนี่ยมันไปตั้งบริษัทเองแล้ว อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนต้องเคารพเสียงข้างมากก็ถ้ามันโง่ล่ะมึงตอบคำถามนี้ถ้าประชาชนส่วนใหญ่โง่มึงคิดว่ามึงอยากจะให้อำนาจประชาชนอยู่ไหม อ่ะมึงตอบคำถามนี้ให้ได้ แล้วถามว่ารู้ได้ไงว่ามันโง่เอ้านี่ไง หนี้16ล้านล้านหนี้ครัวเรือน 90% ประชาชนมีหนี้ 90% นะฮะ มึงคิดว่า 90% นี่คือส่วนน้อยหรือคนส่วนใหญ่ ถ้าประชาชนมีคุณภาพมากพอมันจะไม่เป็นหนี้ครัวเรือน16ล้านล้าน ประเทศไทยจะเศรษฐกิจดีทันทีต่อให้นักการเมืองจะไม่ดี เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะคนในบ้าน 80-90% มันรวย นะฮะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ที่ผ่านมาเราไม่เคยเหลือเงินมารักษาเสถียรภาพทางการเงินเลยนะครับเราไม่เคยมีตังเหลือไปเก็บทองคำเพิ่มขึ้น นะครับถึง90ตัน เราไม่เคยเหลือทุนสำรองที่ถูกจัดอันดับติดอันดับโลกคือ1ใน20นะฮะเราไม่เคยเหลือเงินไปเหลือไว้ใช้ตรงนั้นเลย ยุคนี้ นอกจากจะมีโครงการคนละครึ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนยัง support รู้ไหมว่าทำไมถึงชื่อว่าโครงการเราเที่ยวด้วยกัน เพราะรัฐต้องการตั้งชื่อให้เหมือนรัฐไปเที่ยวกับพวกเราด้วยเพราะว่ารัฐช่วยออก 50% หรือ 60% นะฮะเพราะว่าดังนั้นเองเนี่ยเวลาเราคุยกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นส้มเป็นแดงอะไรก็แล้วแต่เราคุยบนฐาน ของความจริงคือผลลัพธ์หรือเราคุยบนฐานของความชอบหรือภาพลักษณ์ ต้องคิดให้ออกก่อนนะฮะผมไม่เคยมีปัญหากับช่องส้ม ช่องแดงช่องไหนยกเว้นพวกเขาเหล่านั้นพวกพี่ๆเหล่านั้นมามีปัญหากับ น้องช่องนี้ ทำไมถึงเรียกพี่ๆเพราะว่าช่องนี้ อายุน้อยที่สุดแล้ว นะฮะปีนี้ก็20 ปีบริบูรณ์ เวลาเราคุยเนี่ยนะครับเวลาเราคุยกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นส้มเป็นแดงเป็นเหลืองเนี่ยต้องถามว่าเราคุยกันบนฐานของอะไร เราคุยกันบนฐานของผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นหรือเราคุยกันบนฐานของสมมุติหรือเราคุยกันบนฐานของความชอบ ถ้ามึงคุยกันบนฐานของความชอบมันคุยไม่ได้เพราะต่างคนต่างชอบ แต่ถ้ามึงคุยบนฐานของผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะกูก็จะไล่เรียงผลลัพธ์ให้มึงฟังว่าที่ผ่านมาประเทศไทยแม่งเกิดผลลัพธ์อะไรบ้าง นะฮะ แล้วมึงก็ถามมาถ้ามึงสงสัยตรงไหนมึงสงสัยเรื่องหนี้ใช่ไหมอ่ะแล้วถามว่าถ้าไม่กู้หนี้จะเอาตังค์ที่ไหนไปสร้างในเมื่อมันไม่เหลือเงินคงคลังเลยเนี่ยมันจะเอาตังค์ที่ไหนถามหน่อยสิพอลุงตู่ไม่กู้ก็ไม่มีตังค์ทำอะไรพอลุงตู่ไม่ทำอะไรมึงก็บอกว่าเข้ามาทำไมแล้วไม่ทำอะไรเลย พอกู้ไปทำมึงก็บอกว่าคอร์รัปชันพอให้หาหลักฐานมึงก็บอกว่าใครๆก็รู้ นะฮะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถามไม่ได้ว่ามึงคุยเรื่องอะไรถามว่ามึงคุยเรื่องรัฐประหารมึงก็ต้องบอกว่ารัฐประหาร มันดีหรือไม่ดีใช่ไหมมันดีหรือไม่ดีมึงวัดจากอะไร ยึดอำนาจประชาชนอำนาจตรงไหนของประชาชน ประชาชนไม่มีสิทธิเสรีภาพอะไรหลังจากรัฐประหารแล้วไอ้หลังจากรัฐประหารแล้วประชาชนไม่มีสิทธิอะไร ประชาชนยังเดินเซเว่นเข้าเซเว่นได้ไหมประชาชนยังเดินเข้าไปซื้อเหล้าได้ไหมประชาชนยังเดินเข้าไปซื้อโซดาได้ไหม ประชาชนยังเดินเข้าไปนินทากับเพื่อนได้ไหม ช่วงปฏิวัติใหม่ๆมีกฎแค่ข้อเดียวในการรักษาความสงบและมั่นคงคือห้ามรวมกลุ่มกันเกินกี่คนกี่คนก็ว่ากันไปแค่นั้นเอง ถ้ามึงเผลอไปรวมกลุ่มกันปุ๊บเขาก็เรียกมึงไปคุย ว่าเฮ้ยพี่ครับรวมกลุ่มกันทำไมครับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็กลับบ้านนะครับอย่ารวมกลุ่มกันในช่วงนี้นะครับแค่นั้นเอง ไปสร้างเรื่องว่า ไปเป็นเป้าบ้างนู่นนี่นั่นบ้างยิงตุยบ้างอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย ปัญญาอ่อนมากเลยแล้วคนที่เชื่อก็เชื่อคอนเทนต์